สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 23-29 สิงหาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวตุลจะมีความเห็นอกเห็นใจนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจเป็นพิเศษนะคะ ชอบช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนหรือว่าลำบากกว่าตัวเองนะคะ บางคนแม้จะมีฐานะไม่ร่ำรวยอะไรนะคะ แต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลงมือลงแรงนะคะ ให้กับคนรอบข้าง เรียกว่าเป็นคนน่ารักมีน้ำใจคนหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้จะรู้จักปล่อยวางนะคะ แล้วก็ไม่คิดฝันอะไรที่ไปไกลเกินตัวนะคะ ทำให้มีความยั่งยืนในใจ แล้วก็เป็นคนสบายๆมากขึ้นนะคะ การงานนะคะ ก็เด่นกับเรื่องงานผู้ที่ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ การทำสังคมสงเคราะห์ หรือว่าเรื่องของแพทย์พยาบาล การทำงานชุมชนนะคะ พัฒนาชุมชนต่างๆ อันนี้ก็ถูกโฉลก หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของการศาสนาต่างๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกกับชาวตุลในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ก็จะให้ความเอ็นดู ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือชาวตุลได้ง่ายนะคะ ใครเป็นเจ้าของกิจการหรือหัวหน้างานนะคะ ก็จะมีการนึกถึงลูกน้องบริวาร มีการลงไปใส่ใจดีเทลรายละเอียดในบริษัทหรือในกิจการของตัวเองมากขึ้นนะคะ ทำให้ราบรื่น มีข่าวดีในท้ายที่สุดได้นะคะการเงินนะคะ แม้ว่าจะหาเงินมาได้มากนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บนะคะ อย่างที่กล่าวไปเป็นบุคลิกของคนที่มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือนะคะ ก็ระวังเรื่องของการให้ยืมนะคะ ง่ายๆอาจจะไม่ได้คืนนะคะ ก็ถ้าให้ก็ให้ไปเลย ไม่ต้องคิดมากนะคะ เอาที่เราสะดวกนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ทั้งนี้ก็จะต้องวางแผนเผื่อเจ็บป่วยฉุกเฉินไว้ด้วยนะคะคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ คุณเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนมาทำให้ใจอ่อนนะคะ หรือว่ามีคนมาแอบปลื้มแอบชอบชาวตุลได้นะคะ ก็ลองมองดูนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักราบรื่น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ระหว่างกัน มีน้ำใจให้กันและกันนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่แฮปปี้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ